สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แม่ไปซื้อของเล่นมาค่ะ ที่ตลาดนะ ไปที่ตลาดเขาเรียกว่าตลาดอตกนะคะ แต่ว่าเป็นอตกแถวแถวลาซานนะ คือแม่ไปส่งเฌอแตมที่โรงเรียนแล้วนะคะ แม่ก็ไปไปทานข้าวไปอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็มีร้านของเล่นค่ะ ก็เลยไปซื้อมา ก็เท่านี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแม่ซื้ออะไรมาบ้างนะคะ เรียงตามขนาดแล้วกันนะ อันแรกก็คือนี่ มันคือเล็บปลอมโซเฟีย คือเป็นเป็นลายเห็นไหมคะ มีลายใครมั่งเนี่ย ลายโซเฟีย ลายต่างๆที่เกี่ยวกับโซเฟียนะคะ มีโซเฟีย มีม้า มีผีเสื้อ มีสายรุ้ง มีอะไรอย่างงี้นะคะ อันเนี้ยแม่ซื้อมา ห้าสิบบาท เขาบอกว่ามันมีกาวอยู่ที่เล็บเลย ลอกแล้วติดได้เลย แล้วดูขนาดแล้วอะน่าจะประมาณเล็บเฌอแตม เดี๋ยวแม่จะติดให้เฌอแตมนะคะ เออ น่าสนุกดี ตอนไปเหลือกล่องเดียวค่ะ ก็เลยไม่ได้เลือกอะไร แล้วก็โซเฟียแตมก็ชอบอยู่แล้ว ก็เลยไม่มีปัญหา เอากล่องนี้มานะ ต่อไปก็คือ สติกเกอร์ tattoo ค่ะ นี่ ที่ร้านนะคะมีอยู่หลายลาย แต่ว่าเท่าที่แม่ดูเนี่ย แม่ดูก็เอลซ่าใช่ไหม เฌอแตมเขาชอบ แล้วก็นี่น่ารักมากเลยอะ My Little Pony อะกับเอลซ่า ที่แม่ไปร้านของเล่นวันนี้เลยนะคะ แม่ก็ตั้งใจจะไปซื้อตัวนี้แหละ ตัวสติกเกอร์ tattoo เพราะว่านี่เห็นไหมของแม่ คือถ้าสังเกตนะเฌอแตมอะค่ะ วิดีโอบางวิดีโอเขาจะมีติดที่แขน คือเขากำลังชอบมาก ติดแล้วก็ไม่ยอมลอกออก อาบน้ำก็พยายามไม่อยากจะถูไม่ยอมเอาออก นี่มาติดกับแม่นี่ แล้วยังไม่ยอมให้แม่ลอกออกค่ะ แม่เลยจะไปซื้อมาให้เขาใหม่บอกว่าเนี่ยมีอีกหลายลายเลย ให้เขาเช็ดอันเก่าออก เดี๋ยวแม่จะขอเช็ดอันนี้ออกด้วยนะ ใครนึกว่าแม่มีปานดำอะเนี่ยมันไม่เป็นลายแล้วเห็นไหมอะ ทีนี้ไปถึงก็มีหลายลายมาก แม่ก็หยิบมาถูกใจสองลายนี้นะคะ เลือกไม่ถูก จริงๆอยากได้กล่องเดียว เพราะกล่องนึงอะเขาบอกมีตั้งหนึ่งร้อยยี่สิบอันอะ มันก็เยอะใช่ไหม แล้วมันก็ซื้อมาเดี๋ยวแป๊บเดียวเฌอแตมก็เบื่อแล้วอะไรอย่างเงี้ย แม่ก็เสียดายตังค์อะ แม่ก็อยากได้กล่องเดียว แล้วพอดีแม่ไปกับคุณแม่ของเพื่อนของเพื่อนเฌอแตมนะคะ แม่ไปกับคุณแม่น้องเพลินนะ ก็คุยกันก็เลยบอกว่า เอ้ย งั้นเราซื้อคนละกล่องแล้วเรามาแบ่งลายกันคนละครึ่งดีกว่า ก็เลยเออโอเค เพราะฉะนั้นเดี๋ยวอันนี้เฌอแตมกับน้องเพลินเขาก็จะแบ่งกันนะคะ เรียบร้อยสบายใจแม่ก็จะได้สองลายในหนึ่งกล่องเนาะ ตามที่อยากได้เลย ส่วนต่อไปนะคะก็คือตัวนี้ ตุ๊กตาตัวนี้คือเป็นเป็นหางนางเงือก ตุ๊กตานางเงือก ตัวนี้นะคะก็มาจากน้องเพลินเหมือนกัน คือว่าน้องเพลิน น้องเพลิร์นเล่นตัวนี้นะคะ แล้วเขาก็คุยกับเฌอแตมใช่ไหมถ่ายวิดีโอส่งกันอะไรอย่างเงี้ย แม่ก็เห็นตัวเนี้ยค่ะของน้องเพลิร์นอ่ะพอกดอ่ะร้องเพลง Under the Sea อะค่ะจาก Ariel ซึ่งเพลงเนี้ยเฌอแตมชอบมาก อยากได้ตุ๊กตาที่ร้องเพลงนี้ ก็บังเอิญมากเลย ก็เลยวันนี้ไปแม่ก็เลยไปดูว่ามีไหมนะคะ ก็มีตัวนี้นะ คิดว่าน่าจะเป็นเพลงเดียวกัน ยังไม่ได้ลองเพราะว่า มันต้องเอาออกมาแกะ แกะออกมาก่อนถึงจะ ถึงจะเปิดเพลงได้นะคะ แต่คาดว่าเพลงเดียวกันนะ เขาก็จะมีตัวกั้นถ่านอยู่นะคะ เดี๋ยวแม่จะดึงออก สีจะร้องเพลงอะไร ใช่เลย แล้วทำไงให้หยุดร้อง อ่า กดให้ปิดร้องก่อน ส่วนกล่องสุดท้ายนะคะ กล่องใหญ่หน่อยนะ เป็นหม้อสุกี้ค่ะ น่ารักมากเลย อันนี้ตอนแม่ไปซื้อนะคะ ก็มีคุณแม่คนหนึ่งที่บอกว่าเคยซื้อไปเล่นแล้วสนุกมาก ลูกชอบมากนะ แม่ก็เลยเอามาด้วยนะคะ ข้างหลังเขาก็จะเป็นบอกว่ามีหม้อ มีอุปกรณ์การทานสุกี้นะคะ มีอาหารที่ใส่ในหม้อ มีตะเกียบ มีอะไรอย่างนี้นะ ก็เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวไว้แม่เปิดเล่นกับเฌอแตมนะคะ แม่ว่าจะเล่นไปรีวิวให้ดูกันไปนะ คือเฌอแตมอ่ะเขาเป็นคนชอบทานสุกี้ค่ะ เวลาไปห้างไปอะไรอย่างงี้นะคะเขาจะทานเนี่ยสุกี้พิซซ่าอะไรประมาณนี้นะ ก็เลยเอามาให้เฌอแตมเล่น แล้วก็ให้ฝึกการใช้ตะเกียบด้วย เพราะว่าเฌอแตมเขามีที่หัดหนีบตะเกียบหัดใช้ใช่ไหมคะ ตะเกียบหัดหนีบอ่ะ เดี๋ยวแม่จะให้เอามาเล่นกับตัวนี้ด้วย เออ น่ารักเชียว เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเปิดถุงของเล่นจากตลาดของแม่ในวันนี้นะ น้องๆดูแล้วอยากให้แม่รีวิวอันไหนให้ดูนะคะ ก็คอมเมนต์บอกข้างใต้นะ แม่จะเอามาเล่นกับเฌอแตมพร้อมกับรีวิวให้ดูไปด้วยนะคะ แม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้นะคะ ที่เพจแล้วก็ Instagram แม่ปูเป้นะ ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe channel นี้นะ วันนี้แม่ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ